ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับวันนี้เราก็มาพบกับลุงแบงค์นะครับลุงแบงค์สวัสดีครับ ลุงแบงค์นี่เป็นศิษย์ก้นกุฏินะครับของหลวงพ่อเชื้อสุกวโนของเรานะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ลุงนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลหรือประสบการณ์ที่ หลวงพ่อเชื้อเนี่ยเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่าน
ครับ
นะครับ
ก็
เอาคร่าวๆก่อน
มาคร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆก่อนว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับ สร้างวัตถุมงคลอะไรบ้างที่ลุงได้พบได้เคยเห็นนะครับ
ที่เคยพบเห็นมา
ครับ
ผมก็เคยอยู่กับท่านมา5 พรรษานะสมัยในอดีตเป็นพระ
ครับ
บางครั้งที่หลวงพ่อเนี่ยท่านถือเอกสิทธิ์ที่สุดมีของเมตตา
อืม
แล้วก็คงกระพันเป็นบางอย่าง
ครับ เช่นอะไรบ้างครับเอาเมตตาก่อนเมตตาก่อน
เช่นเมตนี่กระตุก
อ๋อตะกรุด
กระตุกครับ
ตะกรุดครับ
แล้วจะมีรูปถ่ายท่าน
อ๋อลูกข่ายห้อยคอนี่แหละครับ
ครับครับ โดยมากที่ผมไปประสบการณ์มาเองก็ตัวผมเลยนะครับเป็นมีดครับ
ครับ มีดหมอเหรอครับ
มีกระตุกดอกหนึ่งแล้วก็มีดเล่มหนึ่ง
มีดยาวไหมฮะ
มีดยาว7 นิ้ว
โอ้7 นิ้วครับ
ครับ 7 นิ้ว ดำงาฝักไม้
ด้ามงาฝักไม้คือหลวงพ่อท่านเนี่ยก็จะมีทั้งด้ามงาฝักไม้แล้วก็ด้ามงาฝักงาก็มีใช่ไหมครับ
ครับครับมีครับสองอย่าง
อ๋อ
ตอนนั้นท่านเคยปลุกเสก
ครับ
ทีนี้ผมก็ปราศึกจากพระแล้วก็ติดตัวไปอยู่ตอนนั้นผมอยู่ไร่อยู่ดง
ครับผม
พอดีรถมันทับ รถทับผมตั้งคันในรถไถใหญ่
ครับ ครับ
ยี่ห้อวอลโว่ ทับผมนะ
ครับ
แต่ดีบังเอิญก็มันทับทิ้งเดียวอย่างนี้ตะแคงอย่างนี้มันไม่ทั้งรถนี่ ข้างมันทับขา
ครับ
บังเอิญผมก็มีกระตุกอยู่ดอกกับมีดเล่มใน
เป็นตะกรุดกี่นิ้วหรือว่ายังไงครับ
กระตุกนี่ฮะ7 นิ้ว
7 นิ้วดอกใหญ่เลยนะครับ
ครับ ดอกใหญ่แล้วก็มีดอย่าง7 นิ้วเหมือนกันอันนี้มีแต่ดำงาฝักไม้
ครับ อ๋อด้ามคือถ้า7 นิ้วนี่ส่วนมากจะด้ามงาฝักไม้
ครับครับ ทีนี้ผมก็บังเอิญก็มันคล้ายๆว่าจะมีโชคหรือโชคยังช่วยหรือบุญหลวงพ่อจะช่วยก็ไม่ทราบนะหรือดวงผมจะไม่ถึงคาดก็ได้
ครับ ครับผม
บางคนก็ไม่ เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับอยู่ประมาณได้เดือนนึงก็ไม่รับไม่หักตรงไหนทั้งหมด
ครับผม
บังเอิญจะเป็นบุญกุศลด้วยเรื่องไงตรงนี้เราก็ไม่เชื่อมั่นจนเกินไปนะ
แต่ตอนนั้นก็มีตะกรุดกับมีดแหละ
ครับ มีสองอย่างในตัวกับผมนะ
ครับ แสดงว่าอันนี้เรื่องมหาอุดเหนียวพูดง่ายๆนะครับ
ครับเนี่ยครับ ครับแล้วก็คงกระพันนะ
ครับผม
คนที่เคยประสบการณ์กระตุกหลวงพ่อมาเนี่ยเคยเขามาเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาไม่เคยถูกยิงมาอะไรมาเนี่ยอันนี้ก็ผมก็เชื่อและไอ้คนที่ว่าถูกยิงมาเขาก็ต้องเชื่อ
ลุงแบงค์นี่เชื่อเลย <laughs> ของจริงเลยนะครับ
ว่าเป็นของจริงครับ ตัวผมเองเคยประสบการณ์มา
ครับ
เห็นมากับตัวเองทุกอย่าง อันนี้จะพูดมากไปก็จะหาว่าผมฝอยนะครับ
ครับผม
แต่พูดเรื่องจริงๆให้ฟังทั้งหมดแล้วตัวรู้ประวัติท่านเป็นแค่พระท่านเป็นมีเมตตาพรหมวิหารสี่
ฮะ อืม
หลวงพ่อเชื้อเนี่ยนะ มีเมตตาคนยากจนคนแค้นอะไรตั้งเถอะถ้ามาหาท่านแล้วอ่ะบางครั้งไม่มีปัจจัยมาถวายท่านท่านก็ให้ฟรีไป มีเมตตาพรหมวิหารสี่เคยได้ฉันข้าวรวมกันอีกข้างหนึ่งหมาอีกข้างหนึ่งแมวนี่เราพูดสั้นๆเลยนะ
ครับ ครับ
ขอโทษนะพูดเป็นหมากับแมวนะ
<laughs> มีเมตตาท่านมีเมตตาครับ
ท่านหยิบแจกหมาไป
อืม
อันนี้ภาพเก่ายังจะอยู่ภาพเป็นหนังสือพิมพ์ก็ลงไว้
ครับ
ในอดีตนะ
อืม ครับครับ
ผมเคยเห็นสรรพคุณท่านเป็นบางวักบางตอนที่ท่านเคยมีเมตตาหรือที่ว่า
เกี่ยวกับโชคลาภนี่เป็นยังไง
โชคลาภนี่คือว่า ของท่านเอาติดตัวไปเนี่ยโดยมักจะมีโชค
อ๋อ
เป็นสมเด็จเนี่ยนะ
ครับผม สมเด็จนี่ที่ลุงแบงค์เคยเห็นเนี่ยหรือลุงแบงค์มีเนี่ยส่วนมากจะเป็นลักษณะไหนครับสมเด็จ
เป็นลักษณะเป็นรูปท่าน เป็นรูปของหลวงพ่อแล้วสี่เหลี่ยมนะ
อ๋อเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
และอย่างหนึ่งคือว่ามีเป็นหลังก็หลังเนี่ยลง ขาวลงเลขลงขันอะไรลงตัวของไว้
ลงยัน
ลงยันของไว้ด้านหลัง
อ๋อ
ตอนนี้ตัวของผมก็พออาจจะ
ที่
เขา
เขาเรียกว่า สมเด็จหลังยัน
นั่นแหละสมเด็จหลังยันเนี่ยนะที่แน่นอนครับเป็นคาถาของท่านโดยตรงแล้วก็มีคาถาหลวงพ่อคงประชาของท่านด้วยปนสี่
อ๋อครับ ลุงแบงค์อ่านออกว่าไงครับบางตัวว่า
ออก
อ่านว่า
เขียนว่าณชาลิติ
อ๋อนาชาลีติ
สี่สมมติสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ณชาลิติคำว่าอิติมานิที่ข้างหนึ่งทิสมิงมานะ
อืม จิติ อ๋อ
ตัดสมิงมานะ
ตัสมิงมานะ
แล้วตัวกลางสี่ตัวนั้นมิสินะโตเป็นของหลวงพ่อคงเป็นองค์
อ๋อ
ชาท่าน
คือท่านเอาของหลวงพ่อคงเนี่ยมาใส่ไว้ในนั้นด้วยแล้วก็
ครับครับสี่ตัวสี่ตัว
จิตติมานิตัสมิงมานะณชาลีติ
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นยันของท่านใส่เข้าไป
เป็นยันอยู่กลาง
ครับ
ลงอยู่กลาง
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหมครับลุง
อันนี้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ผมเคยไปเห็นมาไอ้แบบนี้นะพูดกันสั้นๆเลยว่า
ครับ
น้องหลานชายของแฟนผม
ครับ
เขาไปประสบการณ์แล้วก็หลังยันนะ
โดนเลยฮะโดนยิงหรือว่า
โดนเอง
โดนยิงไม่เป็นไร
ไม่ หน้าเขาออกเต็ม เสื้อยังอยู่ที่ขาด
เสื้อขาดแต่ว่า
อ่ะ ไม่เข้าหนังไม่เข้าตัว
ไม่เข้า
อันนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่เคยเห็นเท่านี้นะ
ครับครับ
แต่เพราะว่าจะเล่าประวัติจริงๆเป็น ผมก็เคยไปมาทั่วนะอายุตอนนี้77แล้วผมนะ
ครับผม
สมัยหนุ่มๆผมเคยไปทั่วไปกับท่านนะ ไปเชียงใหม่
อืม
ทุกที่ไม่ไปอยู่ปากใต้ไม่ได้ไปเคยไปที่มาตลอดยันเชียงใหม่
ครับ
อันนี้ท่านก็มีพวกโมอยู่ที่นั่นเยอะทั้งที่เราไม่รู้ประวัติท่านจริงๆเนี่ยไปเห็นเหตุการณ์แล้วอย่างกระทุ่นเจ้าคุณเทพสิทธาจารย์บนดอยสุเทพนะ พาผมไปหลวงพ่อนะสูง11 โลครึ่ง
ครับ
จากตีนดอยถึงดอยนะ
อ่า
ยอดดอยหลวงพ่อท่านเคยเล่าให้ฟังผมเคยไปที่นั่นมา
ครับ
ท่านเจ้าคุณตรงนั้นนะประเรียนแปด
เป็นเพื่อนกับท่านใช่ไหมครับ
เป็นเพื่อนก็ไม่รู้ประวัติมาตั้งแต่รู้จักกัน
อ๋อ แล้วไปรู้จักกันได้ยังไง <laughs> อยู่คนละที่เลย
ตั้งแต่รุ่นท่านไหนไม่รู้นะเพราะว่า อายุ ก็พอๆของหลวงพ่อตรงนั้นนะ
ครับครับ
ตอนที่เราไปแล้วก็เติมกลับมาจากเชียงใหม่ก็มาพักที่ตรงนั้นเรียกว่าบ้านอะไรก็จำชื่อไม่ได้แต่อยู่กำแพงเพชรนะ
ครับ
บ้านนั้นก็ไปขุดของมา
อืม
ไปขุดเป็นประเภทที่ว่าอย่างก็ประเภทที่ว่า กลุกในกลุก
ครับ
เขาให้ แร่มาก้อนใหญ่ได้ของ เราก็มีพระเยอะแล้วก็เป็นแร่ก้อนใหญ่นี่พ่อก็ติดตัวมาในย่ามมาเรื่อยใส่ย่ามหิ้วมาแล้ว ทีนี้แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่
ไอ้แร่ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าเป็นแร่อุกกาบาตหรือเปล่าที่เขาบอกว่าแร่อุกกาบาต
สม นั่นแน่แร่ครับแบบแร่กว่าบาทนั่นแหละ
ที่เอามาทำสมเด็จรุ่นแรก
ครับ
อ๋อ
นั่นแน่แร่ผมยังเป็นพระอยู่ท่านเก็บมาโดย
รุ่นนี้เลย
คนไม่คิดจะมีค่า
ครับ
ถ้าผมเองก็อยู่เฉยๆไม่ได้คิดว่ามีค่าอะไร
อ๋อ
จนกระทั่งผมสึกไปแล้วเนี่ยนะผมสึกแล้วนะถึงได้สร้าง พอสร้างนี่เขาก็เอาแร่นั่นโรย
ตอนนั้นใครสร้างใครเป็นคนทำพิมพ์ทำอะไร
จำเพาะแร่นี่คนบ้านนี้สร้าง
คนบ้านนี้สร้างครับ
ครับบอกชื่อได้ด้วยชื่อนายเอียง
เอียง
นายเอียงจวงจันทร์ในคนสร้าง
นายเอียงจวงจันทร์สร้างครับ
สมเด็จที่ว่ามีแร่โรยนะ
ทำไมพิมพ์มันไปเหมือนกับของสมเด็จพุทธจารย์โตสวยมากเลย
พิมพ์ฐานแซมนะ
ครับผมฐานแซมใช่สมเด็จ
พิมพ์เดิมจริงๆเขาขอกดที่มันตะชุบนี่นายเอียงไปกดมาหลวงพ่อเรียกตะชุบมา
ครับ
ตะชุบนี่เมียเขาภรรยาเขาอยู่มา
ครับ
แก่แล้วเขาให้ เขาขอยืมแม่พิมพ์เขายืมพระมาแล้วมากดเป็นแม่พิมพ์
เอาพระสมเด็จจริงๆของสมเด็จโตมากดแม่พิมพ์
ครับ นั่นแน่ครับ
อ๋อผมถึงว่าเหมือนเลย
เหมือนองค์นั้น
อ๋อแสดงว่าบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่มีสมเด็จของหลวงพ่อโต
เรียกว่าของ เนี่ยชื่อนายชุบตายไปแล้วก็เสียชีวิตไปนานแล้วนายชุบเนี่ยเป็นญาติผมนี่แหละ
อ๋อ ครับ ฮะ
แล้วนายเอียงก็กดพิมพ์มาดีๆอะไรดีๆแล้วทีนี้ก็หลวงพ่อให้เอาบทแร่นั่นแหละ โรยแร่
โรยเข้าไปเลย
ครับโรย ที่ว่ามีแร่ติดนะบางองค์ก็ติดเยอะบางองค์ก็ติดนิดๆหน่อยๆนั่นแหละผมรู้แม่นตรงนี้คนสร้าง
ครับ ครับผม
ก็ทำกันธรรมดาธรรมดาที่เนี่ยที่วัดนี่แหละก็ทำมาเอียง นายเอียงจวงจันทร์เนี่ยคนสร้างปีเดียวก็ผม
ครับ เดี๋ยวลุงพักกินน้ำสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาต่อในช่วงที่สองครับครับผม